ภาพสวย
ใช่
ถ้าช้างมาเนี่ยที่หนึ่ง
หน่อย
เขาเขารถเกี่ยวเองอ่ะเรียบร้อย
เวลาเกี่ยวแบบนี้รู้รู้ตัวว่าอุ้มมันหนักก็เลยรีบมาถ่ายใช่ไหม ไม่งั้นจะไม่ไหว
ไม่ได้
เออ เดี๋ยวโชเฟอร์ของเราครับ โชเฟอร์อยู่แต่ห้องเอ เม็ดสวยใช่ไหม ดูด้วยตาเปล่าแบบอย่างงี้ก็รู้เลย แกแกได้ยามาดีไง
มีเม็ดเล็กด้วย
เออมีเม็ดเล็กด้วย
เนี่ย
อ๋อ
จะพกมะลิแดงมาด้วย
อืม <laughs> นี่คืออุ้มแรกครับ ครับ เราดูอุ้มต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ